สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับไม้มงคลที่ปลูกอยู่ภายในศูนย์การเรียนรู้ของเรานะคะ แต่ละต้นก็มีการดูแลที่แตกต่างกัน มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยค่ะ ต้นแรกนะคะ ฟิโลทอง ไม้ประดับตระกูลฟิโลเดนลอน ไม้ประดับที่มีใบสวยงาม เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ระบายน้ำดี ชอบน้ำปานกลาง แดดรำไร เชื่อว่าสามารถช่วยเสริมโชคลาภและสร้างเสน่ห์ให้แก่เจ้าของได้อีกด้วยค่ะ ต้นต่อไปนะคะ เศรษฐีพันล้าน ไม้มงคลที่เติบโตง่ายในทุกๆสภาพอากาศ แถมยังช่วยฟอกอากาศได้อีกด้วย เหมาะกับการปลูกในบ้าน ฟังจากชื่อก็รู้แล้วว่าถ้าปลูกไว้จะช่วยเพิ่มความมั่งคั่ง ค้าขายรุ่งเรือง เจรจาใดๆไม่ติดขัด ต้นที่ 3 นะคะ นางกวักหรือว่านางกวักใบโพ หรือเศรษฐีใบโพ เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้บริเวณบ้านจะช่วยเรียกทรัพย์กวักแต่สิ่งดีๆ และถ้าปลูกไว้ที่ร้านก็จะช่วยกวักเรียกลูกค้าให้ธุรกิจรุ่งเรืองค่ะ ต้นที่ 4 ลิ้นมังกรหรือว่าหอกพระอินทร์ ไม้มงคลสารพัดประโยชน์ เพราะนอกจากจะช่วยคุ้มครองและกำจัดภัยอันตรายแล้ว ยังช่วยฟอกอากาศได้ดีอีกด้วย จึงเหมาะในการปลูกไว้ในบ้านเป็นอย่างยิ่ง การดูแลก็ง่ายๆนะคะ แค่รดน้ำวันละครั้งเท่านั้นเองค่ะ ต้นที่ 5 ค่ะ กวักมรกต ไม้ประดับประเภทไม้อวบน้ำที่ค่อนข้างสวยงาม ต้นนี้สามารถปลูกได้ในห้องนอน เลี้ยงง่ายสุดๆ เพียงใส่ปุ๋ยรดน้ำเดือนละครั้ง แค่มีต้นนี้อยู่ก็ช่วยให้มีโชคลาภ ยิ่งถ้ามีดอกด้วยก็จะยิ่งรวยมากขึ้นค่ะ ต้นที่ 6 นะคะ ว่านงาช้าง หนึ่งในไม้มงคลยอดฮิตของคนไทย ด้วยความที่ดูแลไม่ยากจึงเหมาะแก่การปลูกไว้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ซึ่งคนไทยเชื่อกันว่าช่วยขับไล่คุณไสยมนต์ดำ และช่วยเสริมความสิริมงคล ค้าขายร่ำรวย ต้นที่ 7 เศรษฐีเรือนใน ไม้กอขนาดเล็ก นิยมปลูกภายในอาคาร เพราะช่วยดูดซับสารพิษและฟอกอากาศ และเชื่อว่าช่วยเรื่องเมตตามหานิยม ป้องกันภัยและเสริมสิริมงคล ต้นที่ 8 พลูด่าง เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย มีแทบจะทุกบ้านจริงๆ ต้นไม้น่ารักน่ารักที่ใบเป็นรูปหัวใจ เชื่อกันว่าจะช่วยเพิ่มพูนบารมี เพิ่มพูนทรัพย์สิน เพิ่มความสงบร่มเย็น และยังช่วยดูดสารพิษภายในบ้านได้อย่างดีอีกด้วย 9. กระบองเพชร เจ้าแคคตัสที่หลายๆ คนชื่นชอบ ก็ถือเป็นไม้มงคลเหมือนกัน เชื่อกันว่าใครที่ปลูกจนออกดอกจะได้รับโชคเกี่ยวกับหน้าที่การงาน แถมยังเลี้ยงง่าย รดน้ำแค่สัปดาห์ละครั้ง และใครที่ work from home ก็สามารถตั้งไว้หน้าจอเพื่อลดรังสีต่างๆ จากจอได้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ ไม้ประดับตระกูลอโกนิมา อย่างเช่น สยามออโรรา เป็นไม้ใบที่มีความสวยงาม ถือเป็นราชาแห่งไม้ประดับ จนมีการปรับปรุงสายพันธุ์เพื่อให้มีสีสันที่สวยงาม จัดเป็นไม้มงคลค่ะ ปัจจุบันมีคนส่วนใหญ่หันมาปลูกไม้ประดับเพิ่มขึ้น เพราะนอกจากจะสร้างความสวยงามแล้ว ยังสามารถขยายพันธุ์เพื่อสร้างรายได้ได้อีกด้วย ยังไงก็ฝากไว้เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ